สวัสดีจ้า วันนี้วันเสาร์ที่ สี่ ตุลาคม เวลา สิบหกนาฬิกาห้าสิบนาที ก็จะพามาดูสวนยามเย็นๆอีกเช่นเคย อันนี้ก็จะพามาดูสลัดกรีนคอส ยามเย็นๆ นี่จ้า ก็จะเป็นลักษณะนี้ นี่จ้ะ คอสของเรา อันนี้ น้องได้ ประมาณ ยี่สิบสอง วัน พามาดูความเจริญเติบโต ของผักสลัดทางสวนของเราก็จะประมาณนี้ นี่จ้ะ อันนี้เป็นผักสลัดกรีนคอสของเรา นี่ ประมาณ ยี่สิบสอง วัน ผักสลัดกรีนคอสของเราน้องก็ มีความเจริญเติบโต มาก นี่ อากาศเย็นๆ พามาดูสวนกัน แดดร่มลมตกพามาดูสวนผัก ให้หายเครียดกัน อากาศเย็นๆ พามาดูสวนผัก เขียวๆของเรา อันนี้เป็นผักสลัดกรีนคอสจ้า ผักสลัดกรีนคอส นี่ผักสลัด กรีนคอสของเราต้นก็จะ ได้ประมาณนี้ ยี่สิบสอง วันต้นจะประมาณนี้เลยจ้ะนี่ น้องก็ เจริญเติบโต มาก นี่ นี่จ้ะ ผักสลัดกรีนคอสของเราอายุ ยี่สิบสอง วัน อายุ ยี่สิบสอง วันก็จะประมาณนี้ พามาดูความเจริญเติบโตของผักสลัดทางสวนของเรา นี่จ้ะ <coughs> นี่ อันนี้ก็จะเป็นผักสลัดเรดโอ๊กอายุ ยี่สิบสอง วันเหมือนกัน นี่จ้ะ เรดโอ๊ก ยี่สิบสอง วันก็ จะ ประมาณนี้ นี่จ้ะ ก็จะประมาณนี้เลย ส่วนทางนี้จะเป็นกรีนโอ๊ก อันนี้น้องจะโตขึ้นมาหน่อย อายุ ได้ ยี่สิบแปด วัน นี่ จะประมาณนี้เลย กรีนโอ๊กอายุ ยี่สิบแปด วัน นี่จ้ะ อายุ ยี่สิบแปด วัน ก็จะได้ประมาณนี้ อันนี้เป็นเรดโอ๊ก นี่จ้ะ ผักสลัดกรีนคอสของเราเรดโอ๊ก อายุ ยี่สิบแปด วันก็จะประมาณนี้ นี่จ้ะ นี่ นี่ พามาดูความเจริญเติบโต ของน้อง ผักสลัดทางสวนของเรา นี่จ้ะ จะประมาณนี้เลย นี่จ้ะ สลัด นี่ก็จะเป็นเรดโอ๊กเหมือนกัน นี่ อันนี้จะโตมาหน่อย อันนี้ได้ประมาณ ยี่สิบแปด วัน ก็จะประมาณนี้ นี่ แต่เนื่องด้วยสภาพอากาศ ร้อน น้องก็จะไม่ค่อยออกสีแดงเท่าไหร่ ก็จะได้สีประมาณนี้ นี่จ้ะ จะได้สีประมาณนี้เลย อันนี้จะเป็นน้องมินิคอส นี่ มินิคอสของเรา อันนี้เราเปลี่ยนสายพันธุ์ เพราะว่าปลูกสายพันธุ์ ที่เคยปลูกมาจะเจอปัญหายอดไหม้ อันนี้ลองเปลี่ยนสายพันธุ์ดูก็ ถือว่า โอเคระดับหนึ่ง ไม่มียอดไหม้ ก็จะทดลองปลูกดู ถ้าได้ผลดีเราก็จะได้ใช้สายพันธุ์นี้ตลอด นี่จ้ะ นี่ อันนี้น้องไม่มียอดไหม้เลย นี่ นี่ สายพันธุ์ที่แล้วถ้าเกิดน้องต้นประมาณเท่านี้ก็จะมีการยอดไหม้ เขาเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าโรคคิปเปอร์ จะเกิดกับน้องมินิคอส โรคโรคคิปโปคือ คือโรคอากาศร้อน จ้ะ จะประมาณนี้ อันนี้เราก็จะดูอีกว่าน้องจะมีอาการยอดไหม้ไหม แต่ถ้าเกิดว่า น้อง ปลูกแล้วได้ผลทางสวนของเราก็จะเลือกใช้สายพันธุ์มินิคอส อันนี้ไปเลย เพื่อจะได้มีผักสวยๆ ออกให้ลูกค้าได้ รับประทานกัน นี่ ก็จะพามาดูความเจริญเติบโต ของทางสวนทุกๆวันจะลงคลิปให้ดูทุกๆวัน วันนี้ก็ จะพามาดูสวนประมาณนี้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยจ้า